วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็ขึ้นมา ถึงที่ ดอยม่อนแจ่ม อำเภอ แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มาพักถึง บนดอยสุดครับ ก็จะเห็นที่พักเต็นท์ที่พักเยอะแยะมากมายนะครับ ผู้คน เต็มไปหมดเนื่องจากมันเป็นวันหยุดติดต่อกันหลายวัน ครับ ผู้คนก็ถือโอกาสมาพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็น ห้องพักเป็นกระโจมเป็นเต็นท์ต่างๆ เต็มหมด มีคนจอง ก่อนจะเดินทางมาเต็มไปหมดครับ หาที่พักแทบไม่มี นี่คือวิถีชีวิต แบบใหม่สำหรับ สถานที่ท่องเที่ยวซึ่งมีสถานที่บรรยากาศนะครับ ส่วนคนท้องถิ่นจริงๆก็จะ ทำเกษตรกรเกษตรกรรมครับ พืชผัก จะอยู่ด้านล่างนู้นนะ
ประมาณสิบคนอ่ะเป็นผู้หญิงหมดเลย คนที่สิบเอ็ดจะเป็นผู้ชาย เป็นไม่หญิง